ลูกพญานาคยังไม่ต้องตอดเข้าอีก นี่
ให้เหยียบ
เดี๋ยวมาไก่เพิ่นเอาที่ตอด
พญานาคมีเท่าใดจ้ะ พญานาคมีเท่าใด
ว่ายักเด้อบ่า
เอาคือว่าพญานาคสิตอด
นี่แม่มันมีอันนี้แม่มันมีมันมีลูก
สามพุ่นเด้อน่ะ
มามาถามว่าพี่
ตามไปตาม
เดี๋ยวตามเสี่ยจวนเข้ามานะคะ
เออตามมาเอามันลูกเอายุเสียเนี่ยเลข
มาแล้ว
เออมันลูกเอาก็ต้องรูปยากลูกเอายุดีก็ออกเออเอาของผม
นะครับผู้ใดเบิ่งก็ครับ
เออเบิ่งให้มันเบิ่งคักๆนะครับไอ้บ่ต้องรูปยากพญานาคอยู่นี่เลย
เอามือนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้น่ะ
มื้อนี้
สามครับสิบสาม
มื้อสิบสามแล้วเนาะเดี๋ยวอีกสามมื้อตอนแรกก็ได้เฮอีกแล้วเฮา ก็ม่วนกรุ๊ปอีกแหละ
สวัสดีก่อนค่ะเสีย
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่าแม่คุ้มหวนไปเอาองค์พระมาเบิ่งให้เขาจะเอาเบิ่งเป็น
จำลองเนาะค่ะ
เออเป็นแบบมันน่ะนะ
โอ้
เอาพระสังกัจจายเอารุ่นใดเอานายิ้มหรือเอานาได้ใดจังซี่นะครับ
ครับผมมีมีหลายแบบนะครับ
เออถ้าเราสาวไปเรียกเบิ่งเมื่อนั่นน่ะ หมู่บ้านที่ออกไป บ้านไปเห็นปูแหม่
หืม
นี่คือใส่เสีย
อยู่หอปูแหม่จะสร้างบ่ของจริงเลยดิ
โอ้เสียออกออกออกมา หอประทับนี่บ่ครับ
เอออยู่บ้านแม่หอมหวน
ครับผมมาหอประทับปู
เออว่าโทรหาว่าเอาพระไปใส่คือไปผู้อยู่เล่นนั่งเล่นอยู่ผู้เดียวนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ อยู่เตียงแม่
โอ้เมื่อวานเพิ่น แม่คู่เพิ่นบ่อยู่
เออเพิ่นไปอัดเพลงมาท่าน
ครับผม
อัดเพลงว่ามาหาเฮกกับมาครับเกียบว่าสิพามาหาเฮกไปอัดแผ่นเสียงดอก มันจะเป็นแต่ฟังบ่ล่ะหันดอก
ขาดบ่แค้นเสีย ขาดบ่แค้นขึ้นมาเสียเจือนนัว
เออก็ยังว่านั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บางแต่โง่นั่งอยู่ละผู้เดียวเนี่ย
โอ้
เออ บัดนี้เห็นขาวๆขึ้นไป ทั้งหัวเพิ่น
เสียขาวๆสุดขาว
เออเห็นจะเป็นเงาๆไปขาวๆเรียกไปแต่ยี่เรียกคือไปตัวนั้นเรียกไปเบิ่ง
โอ้เสียงเสียงเสียงประตูบ่
เออถ้าที่ประตูล็อกดิ
ครับผม
เออผมได้จอบไปผมก็จะไปเบิ่งกันนะเป็นอีหยังกันนี่
อืม
ผมเราไปเห็นเขาบอกว่าเคยเห็นจักเทีย ผมไม่ได้ฝันอันนี้เห็นของจริงเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ฝันนะคะ
ไม่ใช่ฝัน
กลางเว้นแสกๆว่า
กลางเว้นแสกๆครับ
วันแสกๆครับ
เราได้โทรหาหัวผมผมเลยไปว่าจะไป เพิ่นได้ยินเสียงประตูปิดคือไปเพิ่นว่าจะไปเปิดเบิ่งไว้ก็น่าคนอื่นเรียกเข้าไปเบิ่งมากลางเว้นเพื่อนจะไปยันพี่หลอกเนาะอันนั้น ผมได้ไปเปิดเอาพอออกเสยเปิดประตูเขาล็อกไว้
ประตูเขาล็อกไว้เรียบร้อย
ครับ อย่างว่าผมขนคิ้งรู้
แต่ว่าเสียงดังกึ๊บเสีย
แม่ผมเห็นเป็นขาวๆย่างขึ้นไป
โอ้เป็นขาว
โอ้
เออตัว
ขาวๆย่างขึ้นไป
เออย่างขึ้นไปเลย
หอประทับปูนี่
แม่น
อ๋อนะครับ
แล้วมีอีหลีตะกี้ผมกับผมไม่เคยเห็นเนาะอันนี้เห็นกับตาแม่
ครับ
ไม่ใช่ฝันด้วยนะครับ
ไม่ใช่ฝัน
บัดนี้ผมเลยไปเห็นเพิ่นอันผมเลยไปเปิดประตูว่าบ่อะไรเออได้คำเอาไอ้คำมันล็อกติล็อกตัวว่าซั่นเอาไว้ย่างขึ้นมานี่ว่า
อ่า
คือเป็นตาญาติเพื่อให้นี่หันดอกเจ้าของก็ได้
เก้คำเก้คำกับยูนบ่ครับ
เออมันนั่งอยู่เอออันอยู่ในบ้าน
แม่นาคน้อยเพิ่นอยู่
เออ
เจ๊คำก็หมายถึงแม่นาคน้อย
แม่นาคน้อยนะครับ
เออ
กับเฝ้าหอประทับนะครับเนาะ
แม่น
อ่า
ผมเล่นโทรศัพท์อยู่ผู้เดียวผมเลยโทรหาผมว่าไป
อัดแผ่น
เอออัดแผ่นอยู่เอ่อหนองบัวลำพูว่าพามาหาเฮงมาอัดแผ่นมาว่าโอ้ยก็ที่ออกอัลบั้มชุดใดอีกกันเนาะ มันจะเป็นเราฟังบ่ล่ะฮะเนี่ยครับ เพื่อจะได้ขายติแพงกันดอกกันเว้ย ผมว่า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 บ่คอยแวะก็สิมาล่อมแหม่ว่าซั่นนี่ว่าว่ามาหาเฮงไปอัด เข้าใจว่าจังซั่น
ค่ะ
บัดนี้เขาตกใจเห็นบ่ แล้วไปขอไปจุดธูปที่ตาอันนี้มันว่างอย่างนั้นบ่
เออคือแต่ทางถูก
เออผมเลยว่า
หน้าห้างขึ้น
โอ้ป่วยเฮ็ดให้เห็นป่านนี้ งวดนี้คือสิแม่นแล้วผมว่า
เนี่ยแหละ
เออแม่นแล้ว ผมเลยอธิษฐานว่า ถ้าผมถือ
ค่ะ
งวดนี้พระ เอฟ ซี ถือ เดี๋ยวจะจัดให้ปู่หั่นเถอะ
อืม
อ๋อ
ตัดอีกนะเสีย
เออสิจัด เดี๋ยวพี่ให้ใจผมเนี่ยเขา
ค่ะค่ะ
ซื้อเขาให้ปู่นะ
จัดนะครับไม่เสียจวนไม่แน่ใจแล้วนะครับเนาะ
แม่น
ค่ะ
อืมเนี่ยเนี่ยเสียพูดฝนตกเลยเนี่ย
เออเออของจริงเลยครับของจริง
ครับป้าฝนเป็นพยาน
เออเออผมเป็นพยาน
ฝนตก
ผมว่า ผมถูกผมจะแบ่งขึ้นให้กับปูเลย
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเสี่ยจวนนะคะ
เอฟซีของเขาผมแบ่งขึ้นให้ปูเลย
ครับ
ผม
ค่ะ
ผมได้ห้าแสนก็จะแบ่งให้ปูสองแสนห้า ผมถูกล้านนี่ผมก็จะให้ห้าแสน
ครับ
ตกลงเลยนะครับ
ผมถูกหกล้านผมก็จะแบ่งสามล้านเลยเออเป็นเรื่องบอก
นี่คือความตั้งใจของเสี่ยจวน
เออผมบอกแล้วผมจะเฮ็ดได้บ่ผมไปปูเป็นพยานแล้วผมจุดทูปบอกแล้ว
ค่ะ
ตกมาเลยเดี๋ยวกันแดดเตรียมฟ้ายังตกเลยถึง
คนตีเงินล้านแตกอีกคนตีปั่นให้ปูคนละเกินคนละ
คนละเครื่องได้เท่าได้ก็ให้ไปหมดเลย
ค่ะ
ผมถูกสิบสองล้านเอาไปแล้วหกล้าน
โอ้
ค่ะ
นี่นะครับ
สาธุสาธุ
เออผมให้ของจริงด้วยครับ อืม
เห็นคักๆว่า
เห็นค่ะเขาตกใจ
เห็นคักเห็นแน่นะครับ
คน รับรู้แล้วค่ะคนหยุดตกแล้วค่ะ
อืม
นี่นะครับเห็นคักเห็นแน่ด้วยครับเด้อครับ
ค่ะ
คือที่เลขผมแตกเร็วพวกว่า
เสี่ยจวนเพิ่นเว้าคำนี้ขึ้นมาคือฝนตกลงมาเลยครับ
แม่นเพราะว่าเอออธิษฐานอีหลีแหละแม่นอีหลีผมบ่เคยเออเทียแล้วกี่ไม่ได้ผมเพียงผมฝันมา
ครับ
ครับผม
ผมฝันว่าปู ไม่ยืนอยู่ตอนตอนเฮ็ดเอ่อเอ่อโดมเนาะ
ครับผม
ยืนอยู่เสาเนี่ยเลขก็ไปออกที่เสาสี่ศูนย์ศูนย์โอ้ศูนย์ศูนย์สี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ผมเห็นเป็นตัวที่พวกคักมาอย่างจริงว่ะพี่น้องเอ้ย
ครับ
แต่กี้ผมบ่เคยผมเอาแต่เลขเจ้าของ
ค่ะ
ครับผม
บัดนี้จะได้ฟังปูนำเด้อว่า
ค่ะ
ญาติเพิ่นเนาะ
ความปาฏิหาริย์ของเสี่ยจวนนะคะ
เป็น
เห็นครับเป็นเก้าขึ้นไป
ปาฏิหาริย์นะครับ
ประตูดังแห้งคือเลยเปิดออกออกแล้วก็วิดคือ ผมเลยคือไปเปิดเบิ่งแล้วว่าอีพันฟังนี่ล่ะ เออมันปูบ่ มาหากูสิบ่หาข้อกูตีหันดอก กูบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเด้อ
อภินิหารฝนตกในกนาเรือเสื้อแล้วครับ
เออแม่นนี่ดี แล้วผมสิ เรียกตัวได้ฮะนี่ผมแม่
แต่อย่าลืมว่าเลขทูบนะศูนย์สามสอง
เออนี่ละนี่นี่
ครับสามสอง
ค่ะสามสองค่ะ
จุดหน้า
ครับหันหน้ามาช่วยกันนะครับเสีย
เออ
ขออนุญาตนะครับเด้อครับครับ
ทูบคือศูนย์สามสอง
ครับกันแม่นออกตัวนี้แท้เสี่ยจวนได้ปั่นเครื่องกับปูเลยครับ
ออกตัวได้ก็ได้ว่าแต่ผมได้เงิน
ครับ
นะ
เออว่าแต่ว่า เอฟ ซี ผมถือ
ว่าจะมีโชค
แม่น
ครับ
สำหรับงวดนี้นะครับ
ผมพูดคำไหนคำนั้นด้วยครับ ผม
ครับผม
อืม
คืออยู่ในที่ที่เสียลงไว้นั่นแหละ
เออผมก็เลยว่า
ลงทุนไว้
เออผมได้มาจุดทั้งข้างเลยผมผมขึ้นไปบ่ได้เนาะ
ครับผม
ผมก็ไปซ่องเบิ่งอยู่บ่มีผู้ใดแม่
เสียก็เลยไปจุดธูปเก้าดอกอันนั้นถึงจุดธูปเก้าดอกบอก
บอกเพื่อนเออว่ามือปูคือทักแรงแท้ซั่นดอกแต่ว่ามันอภินิหารหลายผมก็ย้านดิอืมแม่นบ่ล่ะแต่ผมบอกไป
ค่ะ
ผมจะเน้นคุณภาพคือบอก
ค่ะ
เอฟ ซี ผมนี่แหละผมบ่อ่าถ้าผมบ่มั่นใจนี่ผมก็บ่กล้าบอก
ครับ
เรื่องสินะครับ เพราะว่าผมเอาลงทุนเอง
ค่ะ
ผมลงทุนอ่ะหมดไปแล้วได้ห้าแสนแล้วครับ ผมซื้อเลย
เลขชุดนี่มันบ่ครับ
ครับเลขชุดของผมนะ
อ๋อ
ชุดวันที่สิบหกกันยา
ห้าแสนแล้วนะครับ
ห้าแสนแล้วครับ
เลขชุดนี้นะครับ
อืม
ก็เสี่ยจวนเพิ่นลงทุนไปเบิดห้าแสนแล้วนะครับ
ผมผมวิ่งไปแล้วล้านแล้ว
ตัวไหนย่ำเป็นพิเศษบ่เสีย
เดี๋ยวนี้ผมเอาซับกลับไปก่อนแล้วก็เออผมจะเน้นอีกผมจะ
ชุดนี้นะคะสองสามสองสี่สองห้า ศูนย์ห้าสองของเสี่ยจวนนะคะ
ยังซ้ำๆกันอยุ่นบ่ครับ
ซ้ำกันครับเอามาตัวแรกก็ได้ตัวละเกือบล้านแล้วครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้นะ
ครับออกไปได้มากก็ได้เกือบล้านนะครับเนาะ
เออเดี๋ยวเบิ่งผมว่ามันแม่นแล้วเหรอปู่ก็เห็นเห็นครับเนาะ
ช็อตนี้บ่เคยผู้ใดเห็นมาก่อนนะครับเด้อ
บ่มีผมก็บ่
ครับมีเสีย
ผมบ่เคยเห็นอีกจักเที่ยวผมได้เห็นนี่แม่
ครับ
ผมมานั่งอยู่หน้าหอปูเฝ้าทุกมื้อกับพวกเห็นจะเกลือครับ
แม่นอันนี้งวดนั้นผมยืนอยู่อันเสากันบ่
ครับ
ผมว่าเขาไปเอาปู่เฮ็ดอีหยังคือนี่นี่ความฝันเนาะตอนนั้นเนาะ
ค่ะ
ยืนว่าเขาถมดินว่าซั่น
โอ้
มันมันตอนนั้นบ้านบ้านนี่มีอีหยังมันยังมีได้เลย
ครับ
ไปถมดินอีหลีข้างหลังแม่นบ่
ครับ
แล้วก็ที่มาบ่เคยว่าสิได้ซื้อก็ยังได้ซื้อนี่แม่นบ่
ได้ฟันแม่นนะครับเด้ออันนี้เพิ่นเห็นกับตาเพิ่นครับ
บัดนี้เห็นกับตายังเพิ่นสิทักตัวใดคือสิ
ปูปรากฏร่างให้เห็นเลย
ให้เห็นเลยจังว่า
บุญบ่หลายบ่เห็นเพิ่นเด้อ
บ่เห็นนะผมมาจากโดดไปแล้วผมบ่เคยเห็นจักเที่ยน้อง
คือวิ่งสองค่ะแอดแอดหาเจอแล้วของเสียเนี่ย
ผมได้อธิษฐานไป ผมได้ว่าที่
ค่ะ
ผมว่าว่าแต่สลากยังกินแบ่งมาอันนี้ผมถือผมสิแบ่งให้คนละครึ่งสิเป็นหยังบ่บ้าเป็นจะสร้างบ่ให้กูคนละครึ่งเลย
เออ
ปอดพ่อค่ะ
อันนี้คือแนวทางของเสี่ยจวนนะคะ
เออสลากยังกินแบ่ง อันนี้ผม
ก็ดูไว้แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
อะไรบ่สลากยังมีกินแบ่ง อันนี้ผมแบ่งให้เลยอันนี้
จะออกอัลบั้มแข่งไม่คู่จะว่าเสียห้อง
เฮ็ดบ่ มีแต่ฟังบ่ล่ะ
ม้วนม้วนเสียอยากให้เสียไปนำหมู่บ้านนี่
เด้อ
ไปเขาในห้องอัด
ไว้ไปก็จะเอาเพลงนึงแล้วผมว่าเลยไม่ไป
หัวแค่ยังว่างตำแหน่ง
ก็จะเอาขอจะเพลงแรกก็จะว่าอีกแล้ว ไม่ให้ไตเติ้ลเป็นของงาน เหยียบกับของนี่นะอาจจะเพ่งอย่างนี้นะเดี๋ยวอาจจะเพ่งที่ดอกกันเรียกเขากวนนี่
โอ้ค่ะ
ว่าที่เป็นแต่สร้างเนาะเขาก็สิบ่ซื้อดีปานหยังติ
ค่ะ
ซื้อไปทิมแหม่ก็อยู่ ว่าเป็นยังไง มันซื้อไปฟังเลยซื้อไปทิมบ้าง แต่ละ
ครับ
ก็ยืนยันอยู่เด้อ
ครับ
ถ้าถูกงวดนี้ ผมจะแบ่งครึ่ง
แปรไปเลย
นะครับ
เออแม่ๆไปเลย ตั้งแต่ฉลากยังมีกินแบ่ง อันนี้ผมผมแบ่งเอง ก็จะสร้างบ่
แบ่งเองนะครับงวดนี้ครับ
งวดนี้แบ่งครึ่งเลย
ค่ะ
จังสินะผมอยากให้เฮ็ดให้ปูเบิ่งคือกัน
ค่ะ
เออเฮ็ดตัวพะเยาก็เฮ็ดเฮ็ดอะไรเฮ็ดซื้อที่ซื้อห้างกันบ่
ครับผม
แล้วเพิ่นเห็นความดี ผมบ่นี่เป็นจังไดจังซี่นะ เอฟ ซี ลองเอาเอาไว้ที่ผมบอกไปเนาะ
ครับผม
ถ้ามีเปลี่ยนแปลงผมสิบอกอีก
ครับผม
แต่ผมลงทุนไปแล้วแต่คือสิบ่เปลี่ยนแปลงดอกของผม
อืม
วันนี้นะคะ
เพราะว่าเอาขึ้นบ่ได้เด้ซื้อไปแล้วเนาะ
เพราะว่ามื้อนี้ไปอุ้มอุ้ม
เสียกับตัว
ผู้สังกะ
เดี๋ยวผมบอกว่าจากร้านเขาเลย
วันนี้มื้อแรกอาจฝันอีก
เออฝันอีกก็จะได้มาบอกอีกเลย
รอบโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้อง
ที่เด็ด
การรอติดตามไปพร้อมกันนะครับเนาะ
ปูชีพขาว
จะได้มีโชคมีลาภกันนะครับ
อยู่เสือ มามาทางนี้แหละค่ะเสีย
เด่นสองความวิ่งสองความนะครับ
เออ
วิ่งสองเลยค่ะ
มันใจสองคักเลยครับเสียจวน
เออ
สองสองเลย
เต็ง
วิ่งสองนะคะพี่น้อง
จะอยู่เต็งคนว่า
แต่ว่าวิ่งสองกินนะครับเด้อวิ่งสองกินครับ
ดีนะบ่ มีเสื้อคอห่อ
แม่โอ้ยอย่าไปมีขี้อ้อห่อผมบ่กินบอกเฮ้ยหิวน้ำตื้มอีกเลย ตั้งแต่น้อยเขาใส่เขี้ยวข้าวห่อได้ยังไงผมเศร้านมเนาะผมกินนมแต่ว่าสามปีเลย
ครับ
ลูกกันละแห้งหลายคนอีแม่ก็ได้
เออ
ไปเยี่ยงแต่น้องกินเขาเรียกท่าเคี่ยวข้าวห่อผมก็บ่อยากกินแล้วท่าเคี่ยวข้าวห่อ
ครับ
ใครอยู่ความฝันงวดนี้บ่บ่บ่มีเคี่ยวข้าวห่อครับ เขาบ่ใส่ให้เลยเคี่ยวข้าวห่อให้กินเต็มที่อิ่มเลย
ครับ
วันนี้ได้กินอิ่มกินเต็มนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ทั้งเขาไปเฮ็ดไข่แตกที่หน้าบ้านเนาะเอ่อสามหน่วยเนาะ
ครับผม
ครับ
ไข่เปียกมามาแจกผมมื้อนั้นเออที่ว่าให้คนพันหนึงอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไอ้ไข่เปียกเอาผมเก็บใส่ถุงอีกแจกคนกันนี้ความฝันยังแจกคนอยู่
ครับ
วันนี้ผมว่าผมบ่กินไข่เปียกเป็นบ่
ค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่ผมเก้าสิบนะ
อ๋อ
ผมก็ซื้อไปแล้วเก้าศูนย์แปดศูนย์
ครับ
สองหนึ่งสองสามสองสี่สองเก้า
ครับ
สามตัวยังมั่นใจตัวเก่า
สี่ศูนย์ สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดครับนี่ขนาดสิบเอ็ดตัวอย่างนี้
ครับสิบเอ็ดตัวนะครับ
รถพูดซ้ำกันเหมือนไปแล้วครับเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องกลับใช่ไหม
บ่ต้องกลับ แล้วตัวหนังประกาศสองสี่กับสองสามเอาไปหลายยังไง
ฟัง เอาดูเอา พิจารณาเอานะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
สามนะครับ
เป็นแนวทางนะคะ
เพราะว่าสี่สิบสองล้านที่คือ
ทางช่องก็เป็นแนวทาง
ยี่สิบ
นำเสนอเท่านั้นนะคะ
ห้าใบ ห้าใบไม่ได้ยักล้านมาสามสิบล้านตัว ว่ามันยี่สิบสามสิบล้านป้าขึ้น
ครับ
นี่สิแบ่งคืนกับปู่คือสิโกงปู่ซะบ่คือเว้าซื่อๆก็บ่รู้จักดอกนี่ก็ได้
เออ
ก็ถือว่าเห็นกันแล้วก็สิเป็นแนวไม่โกงปู่ปู่สิบ่ขาดถิ่มเราบ่โกงดอกตี้บ่พ่อสิโกงดอกเนาะเว้าเล่นซื่อๆบ่บ่โกงดอกเนาะปู่เด้อ
ครับ
อืมถ้าเป็นเฮ็ดให้ได้ก็เฮ็ดได้คือกันนะ
เออก็กล้าเฮ็ดให้คือกันว่าได้มาแล้วรักหนีเสยบ่ไปทาง
เออ
ไปอยู่ประเทศใหม่มันได้สามสิบล้านก็สิว่าอีกนี่ยันปูน้ำเห็น งวดนี้ต้องถูกแหละครับ
ครับผม
เออฝาก เอฟ ซี ทุกคนก่อนจะลงทุนกันพิจารณาดูดีๆ
ครับ
ถ้าชอบมันพอก็ตาม ถ้าชอบต่างก็ทิ้งมันไปเนาะ
ครับ
เออเท่านั้นแล้วมาล่ะ
เอ๊ะขออนุญาตเสียงวดนี้เขาสั่งก๋วยเตี๋ยวได้ไปแบบนี้
ไม่อยากให้กินอีกแล้วล่ะบ้านใช่ไหมไม่กินก็บ่มั่นใจเด้อว่าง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 นั่นเนาะคลิปแรกๆบ่มั่นใจเท่าใด
ครับผม
ครับ
มันไม่ว่าฝันนำฝันนี่มันคือสิถือนี่
อ๋อวันวันวันนี้ก็สั่งได้เลย
เออก็จะได้สั่งอีกล่ะคือว่ามันมีคนจองมาเจ็ดที่นั่งเนาะ
เจ็ดที่นั่งจองไว้ก่อนแล้วเตี้ย
อย่าไปบ่ถืออย่าไปผู้ขาตาย เดี๋ยวเขาด่าเตืม
ครับ
ผมบอกเขาซื้อเจ็ดหาก็หกหา
โอ้ยโอ้ยพี่น้อง
ค่ะ จริงๆค่ะ
งวดที่แล้วเขาตามตัวได้ครับ
แม่นผมเขาไปจองเจ็ดที่นั่งไว้
อืม
อย่าไปเขารีบกันมัดจำครับว่าเอาวันที่หนึ่งบ่ได้เขาว่าเออเนี่ย
เออ
วันนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์ปูอยู่
ครับผมครับผมเอาขอบคุณหลาย
ถึง เอาละเนาะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
ที่ร่ำรวยทุกคนนะครับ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 
อันนี้ก็คือแนวทางของเสี่ยจวนนะคะ
เสียจวนค่ะพี่น้อง
ค่ะเสี่ยจวนท่านให้แนวทางมานะคะ เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทั้งช่อง ดาพารวยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
บ่อยบอกครับนี่ครับหาให้กับเกียร์ไปอัดเทียมเกียร์ไปโทรหาอะไรเห็นอะไร
จ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ